เข้าไปเลย
ไปได้ค่ะ
ขอทำหวยนะ
พับขาออกพับขาลงได้
พี่ทำหวยนะถือซองมาแต่ว่ายังมีคนรับไม่ครบอ่ะน้องไปน้องไปน้องไป
คือเขาอยาก
สมัครสมัครเสร็จเนาะ
สมัครนี่มา
อ่าเพราะว่าเชื่อมต่อ
พอดีแล้วได้อยู่ นี่ไง
ก็เดินไปมันมีแบบมันตัดมันตัดยอดก็เดิน
โอเคอ่ะให้ลุงพลเอาเลยครับ
เดินต่อมามันก็จะ
นะ
เริ่มทำการส่ง
ผมพิเศษหน่อยผมมีน้ำกินลุงพลไม่มีนะ
แต่อย่างนั้นมันก็ไม่รู้ไงว่ามันผ่านไม่ผ่าน เพราะว่าขั้นตอนที่สองระบบมันไม่ได้ มันต้องเอา
อ่ะกดสีฟ้าเลยจ้ะ
ขั้นตอนที่สองหมาย
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เอาเลย
ครับมาลงขั้นตอนที่สอง
ก็สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่ทุกคนได้รับค่าคอมมิชชั่นจากลุงอินแซดนะครับ ผมก็ได้นัดกับกับช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube น้องคนหวยเลขเด็ดใช่ไหมเลขแม่น
หนหวยเลข
คนหวยเลขแม่นนะครับ ที่มี ปัญหาความเข้าใจผิดกันระหว่างคนหวยกับนายนะครับนายโพธิ ที่เป็นยูทูบยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างบ้านผมเนาะ ก็หลังจาก
ไปอยู่ข้างล่าง
ที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ต่างคนต่างอยู่คนละที่ แล้วมันเกิดความเข้าใจที่ ไม่เข้าใจกัน ผมก็เลยได้นัดให้หนหวยมาที่บ้าน เพื่อที่จะ
ไม่เห็นลุง
เป็นพยาน เป็นสักขีพยานแล้วก็พอดีโชคดีท่านสองคือมีท่านทนายสมเกียรติมาอยู่ด้วยเป็นพยาน ว่า ระหว่างนายโพธิกับหนหวยวันนี้ นะครับก็จะ ขอโทษนะครับขอโทษ เอฟ ซี นะครับขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ YouTube ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับ ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นมิตรกันนะครับ การเป็นมิตร ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มิตรแท้ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆครับ แต่ถ้าเป็นศัตรู พูดผิดคำเดียวครับ เป็นวันนี้ชั่วโมงนี้เป็นได้เลยนั่นคือศัตรู แต่การเป็นมิตร ที่อยู่กับเรานะครับ ไปนานๆตลอดไปเนี่ย มันทำยากเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยากให้หนหวยกับ นายโพธิ นะครับ เขาเรียกว่า มีนิมิตที่ดีต่อกันนะท่านทนาย
ปลองดองกัน
อ่า ก็เชื่อว่าวันนี้นะครับเรื่องทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดีนะครับโดยการที่ ให้น้องนายนะครับ พูดความรู้สึกนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างสองช่องนะครับ
ก็สำหรับผมเนาะนะผมก็ได้ทำคลิปขึ้นมา สร้างความไม่สบายใจให้กับน้องจอนที่จริงเนาะที่เล่นนะพี่จอนนะครับ ก็ต้องขอโทษนะในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมทำให้ อ่าไม่สบายใจแล้วก็ ทำให้ เอฟ ซี เข้าใจผิดแล้วก็ไปต่อว่า น้องจอนนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับ อ่า คอมเมนต์นะ ในทางที่ดีหน่อยนะครับ ในทางที่บวกนะครับ เพราะว่าน้องจอนก็ไม่ได้มีเจตนานะแล้วผมก็เข้าใจผิด นะฮะ ต่างคนต่างเข้าใจผิดแล้วไม่ได้คุยกันนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ทำให้กับ อ่า เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีรวมไปถึงทนาย แล้วก็รบกวนไปถึงลุงพลนะครับ อ่าทำให้เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง อ่าทางคุณแม่ก็ไม่สบายใจเนาะไม่ใช่แค่คุณแม่ของเขา คุณแม่ของผมก็ไม่สบายใจนะทั้งสองฝ่ายนะมีแต่ผลเสียนะวันนี้พวกเราก็เลย นะมาปรับความเข้าใจกันนะครับนะทั้งสองนะครับ ผมก็ต้องขอโทษในส่วนที่ทำให้นะไม่สบายใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะยกโทษให้ผมเนาะ นะ
ครับ
ต่อไปผมจะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย
อ่ะ
จับมืออ่าเป็นสักขีพยานนะครับลุงพลเห็นนะครับลุงพลเห็น
นะครับ
อ่า
แล้วนะครับ ว่าทั้งสองนะครับ เป็นสื่อนะครับยูทูบเบอร์นะครับ สื่ออิสระ
ครับผม
นะครับ ที่ทำงานแบบตรงไปตรงมาทั้งคู่นะครับ ผมก็อยากให้ อ่าตัวคนหวยเองนะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ ที่เป็นผ้าขาวอยู่แล้ว ไม่อยากให้มีมลทินกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อยากให้ น้องเขาเป็นสื่ออิสระที่นำเสนอในมุมที่ นะ เป็นการทำให้สังคมเราน่าอยู่นะครับ ต่อไปก็ให้น้องเขาพูดนะครับ เรื่อง ความรู้สึก
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆสื่อทุกช่องของ YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ทั่วประเทศเลยนะครับ ผมทั่วประเทศไทยเรา นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่างที่พี่นายบอกนะครับ น่าจะเข้าใจผิด ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับผม
ส่วนผมผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอาจจะด้วยว่าผมอาจจะใจร้อนในการแจ้งความ แต่ผมยืนยันว่าที่ผมต้องแจ้งความก็เพราะว่าผมไม่รู้จักฝ่ายไหนนะครับ ผมก็แบบ ต้องให้กฎหมายช่วยเหลือผมก่อนเป็นเบื้องการเบื้องต้นนะครับ ทีนี้พอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็อยากให้มันเป็น บทเรียนนะครับ บทเรียนในเรื่องของอะไรนะครับ ก็อยากให้เป็นบทเรียนกับทั้ง พี่นายแล้วก็ผมก็คือว่าในการทำคลิป YouTube นะครับ หรือว่าถ่ายที่บ้านกกอกเนาะ ก็อยากให้ตั้งหัวข้อ ที่แบบ เป็นทางบวกมากกว่านะครับเป็นทางบวกเนาะ
นั่นไงผมถามพี่ก่อน
อ่าแล้วก็การบรรยายคลิปนะครับ ไม่อยากให้ไปบรรยายในลักษณะแบบว่าคนเข้าใจผิด แต่คนทำอาจจะอาจจะไม่ได้คิดนะครับ อาจจะแบบชินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะนะครับพี่
ครับนอกจากเชื่อมต่อ
ก็ ฝากถึงพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่ บ้านกกอกที่อยู่กับลุงพลนะครับเนาะเราต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการเข้าใจผิดแล้ว เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจเรื่องก็จะมาด่าด่าใคร ส่วนใหญ่ก็จะด่าคนในคลิปก่อนนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ครับผม ส่วน ผมอยากให้แก้ข่าวให้กับ
เดี๋ยวว่าเก็บหนูวางไว้ตรงนี้
พี่โจชาแนล
เดี๋ยวพูดให้
ได้ได้ไหมครับตรงนี้เอาพูดตรงนี้เลย
ได้ อ่ะอ่ะน้องพูดเองก็ได้อ่ะเอาเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขอพูดอ่าก่อนนะครับ ผมไม่ได้รู้จักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นฝั่งพี่โจชาแนลก็ดี หรือว่าฝั่งลุงพลก็ดีนะครับ ผมก็ไม่รู้จัก นะครับฉะนั้นแล้วผมไม่อยากให้ เอฟ ซี หรือว่า ช่อง YouTube ต่างๆนะครับมาเสี่ยมให้คนเข้าใจผิดนะครับผมขอใช้คำนี้เลยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วพี่โจ้ Channel ไม่เกี่ยวในเรื่องนี้นะครับ
อืม
ผมขอยืนยันครับผม
นะครับ
ก็ รู้สึกดีนะครับทุกท่านครับดีใจที่วันนี้เรื่องของทั้งสองท่านนี้นะ จบลงด้วยดีเนาะ แล้วก็เมื่อกี้นี้น้องก็พูดฝากเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือผมพูดย้ำประจำประจำคือการทำคลิป เวลาคุณทำคลิป ถ้าคุณไม่ระวังเนี่ยเขาเรียกอาจจะระวังไม่ถึงขีด อาจจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าไปหมิ่นประมาทเขา เพราะฉะนั้นคุณจะทำคลิปอะไรคุณต้องไตร่ตรองให้ดีการบรรยาย การพูดอะไรก็ตามเห็นไหมครับคดียาจำลองที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการที่ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเข้าใจผิด มีตัวอย่างให้ดูเยอะครับแต่หลายท่านอาจจะยัง ไม่โดนกับตัวเองก็ยังไม่ไม่ไม่เข็ดอ่ะบางทีอ่ะ เพราะฉะนั้นให้ใช้เรื่องนี้ เป็นบทเรียนอุทาหรณ์ เราเนี่ยหากินกับไอ้กล้องนี่แหละไอ้ YouTube นี่แหละ ถ้าเรามีคดีความนะท่านไม่มีความสุขผมเห็นละเมื่อกี้เห็นคุณแม่มาเครียดเหมือนกันไม่มีความสุขฝั่งนี้ก็เครียดมาหลายวันจำได้ไหมครับกินข้าวไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น คดีหมิ่นประมาทแม้จะเป็นคดีเล็กน้อยแต่ก็ก่อปัญหาให้ท่านได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์ หรือไม่ใช่ยูทูบเบอร์อิสระที่ไหนก็ได้ เวลาทำคลิปบางทีอย่าตั้งหัวข้อที่ ดูแล้วมันกำกวม ก้ำกึ่งหรือ อ่านดูแล้วฟังดูแล้วอาจจะทำให้เขาเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นให้ยุติการทำคลิปแบบนี้ให้ทำแบบตรงไปตรงมาชัดเจนดีกว่าแล้วก็สร้างสรรค์หน่อย วันนี้ผมก็เลยมาเป็นสักขีพยานด้วยพอดีเออเห็นน้องเข้ามาก็ ชื่นชมทั้งสองฝ่ายที่ที่ปล่อยวางกันได้อะ ลุงพลเองก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นคนกลางเป็นผู้ใหญ่ที่คอยเคลียร์ให้ นะครับผมเองก็พูดเรื่องเฉพาะกฎหมายเรื่องอื่นก็พูดหมดแล้วดีหมดแล้ว นะฮะก็ยินดีด้วยทั้งสองฝ่ายครับ นะขอบคุณ
อ่ะ
ร้านกาแฟกกอกด้วยเออ
แล้วก็ผมก็จะมีสินน้ำใจมอบเป็นค่าน้ำมันเพราะว่าเดินทางมาก็ต้องมีค่าน้ำมันเนาะ
อ่า อ่าเห็นไหม นะ
อ่าเล็กๆน้อยๆนะ
อ่านะครับอ่ารับไว้ครับรับไว้นะครับทุกท่านครับเป็นน้ำใจ
อ่ะรับรับไว้ครับ ครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆค่าน้ำมันครับผม
นะครับ อ่า
อ่ะผมนะครับ
อย่าลืมค่าน้ำมันพี่ด้วยนะ
มามากี่รอบครับ
ไม่มี พูดเล่นกันโอ้ย
คบกับทนายกันอย่างนี้ครับ
นะ
เอ่อทีนี้เอาเป็นว่านะครับเงินค่าน้ำมันส่วนนี้ ผมขอให้เป็นการซื้อบทเรียนให้กับคุณนายแล้วกันผม ผมขอปฏิเสธเพราะว่า สำหรับผมแล้วผมพูดตามตรงนะครับเงินเงินซื้อ
ขอคืนเนาะขอคืนให้เขา
<laughs> ให้คืนนะฮะผมขอพูดออกสื่อเลยนะครับว่าเงินซื้อผมไม่ได้ความดีเท่านั้นที่จะซื้อผมได้ขอบคุณขอบคุณ
ครับ อ้าวโห แต่แต่เงินซื้อทนายสมเกียรติก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่มากพอ
ฟังฟังดีๆครับพี่พูดแบบคบทนายแล้ว
อ่ะพูดเล่นทุกท่านครับพูดเล่นนะครับอ่ะแหมน้ำใจดีมากนะครับ
อันนี้ต้องฝากใจด้วย
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
อย่าบอกว่าจะคืนเสื้อนะ
ถ้าอยากให้หนหวยมีรายได้นะครับ เอฟ ซี อยากให้หวยมีรายได้นะครับ
ได้นะได้นะทำได้นะทำได้นะ
รายได้ครับ
ได้นะ
ก็ได้นะครับ ผมก็จะจัดส่งค่าคอมมิชชั่นไปให้ที่บ้านเลย
อันนี้เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะทุกท่าน
ครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
อ่าผมเนี่ยนะเอาไว้เขามีเราก็มีบ้างเลยตัวแทนของบายมั่งมีนะครับผมมอบรูทีนแซดไว้ให้คุณแม่ดูแลดวงตานะครับ แล้วอย่าบอกว่าคืนให้ผมนะให้ผมไปดูแล
อันนี้อันนี้เป็นของใช้ต้องรับไป
อ่าโอเคอ่านะครับโอเคยกนิ้วให้ครับน้องคนนี้ยกนิ้วให้นะครับ
YouTube เราจะพูดอะไรไหมครับ พูด
เออเออฝากนิดนึงถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังดูอยู่นี่นะครับอย่าไปถล่มเขานะมันเกิดความเข้าใจผิดนะครับ คือขอให้ไปติดตามดูตามชมด้วยความสุจริตด้วยความชอบส่วนตัวก็แล้วกัน
มีคำถาม
แล้วงวดนี้เอาเบอร์อะไรดี
คำถามว่าอาจจะมาวันหน้าจะมาทำหวยที่นี่ไหมเออ
ยินดีต้อนรับนะ
ยินดีต้อนรับนะ
มีมีมีโอกาสมาผมก็มาเหมือนเดิมครับผม
อ่า
ขอปู่ปาริจิต
อ่า
เหมือนเดิม
อ่าโอเค
เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับย้ำก่อนนะเดี๋ยวหาว่าเราเป็นนู่นนี่นั่นไม่ได้นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความสามารถของส่วนบุคคลนะครับ ไม่เกี่ยวนะ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเสมอ
ใครลนใครลน
ครับ นะครับ
ฮะ
พี่พี่ครับพี่หวยถามหน่อยครับก่อนที่พี่จะเข้ามาติดต่อติดได้ติดต่อใครบ้างไหมครับ ได้ได้ปรึกษาใครก่อนไหมครับก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย
เอ่อผมได้ได้คุยกับจ่าเอ็ม
จ่าเอ็ม
เอ็มยูไน Channel
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าด้วยอาจจะว่าแบบพี่แกอาจจะแบบวุ่นๆหน่อยก็เลยแบบไม่ค่อยได้ตอบไลน์กันนักสักเท่าไหร่ใช่ครับ
ก่อนเดินทางเข้ามานี่ก็คือปรึกษาทางยูทูบเบอร์หรือว่าใครบ้างหรือเปล่า
ทำถูกแล้วทำถูกแล้วครับผมเห็นด้วยนะครับการที่จะเข้ามาคุยอะไรประสานคนที่เขาอยู่ข้างในก่อนก็ดีต้องมีไหมฮะถ้าไม่มีไม่มีใช่ไหมครับอ่าขอบคุณมากทุกท่านครับอ่า
อยากให้เห็นจับมือกันครั้งสุดท้าย
อีกครั้งนึงเหรอ
ยกมือสวัสดีขอโทษกันทั้งสองฝ่าย
นั่นแหละจับมือกันนั่นแหละใช้ได้ละแต่จริงๆต้องแอลกอฮอล์ลุงแอลกอฮอล์อยู่ไหนครับ
เป็นภาพสวยครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจับมือแล้วฉีดแอลกอฮอล์